สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับกับ EP ที่ 14 ของโซลาร์เซลล์ฉบับจับมือทำนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันถึงอุปกรณ์ป้องกันอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นอุปกรณ์ควบที่จะต้องมีอยู่ในระบบของโซลาร์เซลล์นั่นเองเราจะพูดถึง Combiner Box นะครับผม Combiner Box คืออุปกรณ์ป้องกันที่ต้องมีนะครับต้องบอกว่าต้องมีเพราะว่าชุดอุปกรณ์พวกนี้จะเป็นตัว protect ปกป้องนะครับผมปกป้องในระบบ DC นะครับโดยเฉพาะระบบ DC เนี่ยจะมีปัญหามากกว่า AC ค่อนข้างเยอะนะครับผมดังนั้นก็คือต้องบอกว่าควรที่จะต้องมีแต่จะครบไม่ครบนี่อีกเรื่องหนึ่งเนาะโอเควันนี้ Combiner Box ในหลายคนนะครับผมอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันมีความซับซ้อนมากจังเลยนะครับผมจริงๆแล้วถ้าเราค่อยๆทำความเข้าใจว่าแต่ละอย่างมันทำหน้าที่อะไรนะครับเราก็จะเข้าใจนั่นเองไอ้ที่เขามีเป็นตู้ใหญ่ๆเยอะๆนั่นน่ะคือเป็นลักษณะของการแบ่งเป็นชุดย่อยๆนะครับผมชุดย่อยๆก็คือลักษณะของ string นั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครูโจจะพูดถึงเรื่อง string เนาะว่ามันมี การแบ่งยังไงและทำให้ทำไมเราจะต้อง protect เป็น string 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 ไปนั่นเองนะครับผมแต่ในชุดเล็กๆของเราอ่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะมี 1-2 string มันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหามากมายแต่ถ้าชุดใหญ่ๆเราจะสังเกตเห็นว่าบางทีเขาแบ่งเป็น12 string แบบนี้ดังนั้นระบบ protect เขาก็จะอลังการงานสร้างมากนะครับผมอ่ะโอเค Combiner Box นะครับผมก็ให้เราคิดง่ายๆเป็นชุดอุปกรณ์ป้องกันอินเวอร์เตอร์กันละกันนะครับผมอินเวอร์เตอร์สมมติว่าเรามีภาพอินเวอร์เตอร์อยู่ตรงกลางเนาะ มันก็จะมีฝั่ง AC ไฟเข้าใช่ไหมครับไฟบ้านเข้ามานั่นเองแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นฝั่งจากบนหลังคาก็คือชุด PV เข้ามาซึ่งเป็นกระแสลักษณะของ DC นะครับผมดังนั้นอินเวอร์เตอร์ครับมันจะเป็นตัวกลางในการที่จะแปลงกลับไปกลับมาเนาะดังนั้นตัวนี้เป็นตัวหัวใจหลักมันควรที่จะต้องมีชุดอุปกรณ์ป้องกันตัวนี้ไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับผมดังนั้นมันก็ต้องป้องกันฝั่ง AC นะครับผมฝั่ง AC ว่ากระแสต้องไม่มาเกินนะหรือว่าเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเงี้ยมันก็อย่าให้มันเข้ามาถึงตัวอินเวอร์เตอร์ได้นะครับผมแล้วก็ตรงส่วนของฝั่ง DC นะครับซึ่งเป็นฝั่งตัวล่อฟ้าเลยนะครับผมเพราะเราต้องเอาแผงไปติดบนหลังคาเนาะตัวเนี้ยเราก็ต้องป้องกันนะครับผมนอกจากจากทาง AC แล้ว DC ก็ต้องป้องกันนะครับผมจากที่เราไม่ได้ติดอะไรบนหลังคาเราแต่พอเราแผงไปติดเป็นอลูมิเนียมเป็นวัสดุแวววาวอะไรเงี้ยบางครั้งมันอาจจะเหนี่ยวนำทำให้ ฟ้าแลบฟ้าร้องเนี่ยมีผลหรือฟ้าผ่าเนี่ยมีผลกับตัวชุดระบบ DC ของเรานะครับดังนั้นฝั่ง DC ก็ต้องมีป้องกัน เราก็จะได้ป้องกันทั้งสองฝั่งแล้วก็อินเวอร์เตอร์ของเราก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับผมหลักการมันมีแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็เราไปทำความรู้จักกับ ทั้งสองอันนั่นเองนะครับผม เราไปดูตรงฝั่งของ AC ก่อนนะครับ AC โดยทั่วไปแล้วนะครับมันก็จะคิดง่ายหน่อยเนาะเพราะเราก็จะคิดตามลักษณะของไฟบ้านทั่วไปนั่นเองนะครับก็จะมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งนะครับผมเบรกเกอร์ตัวนี้เอาไว้สำหรับตัดไฟเกินนะครับผมหรือช็อตเกินช็อตอย่างเงี้ยอินเวอร์เตอร์ช็อตอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะได้ตัดนะครับผมหรืออินเวอร์เตอร์ มันจ่ายไฟเกินแล้วมันร้อนตัวเบรกเกอร์ก็จะตัดนะครับผมหรือมีฟ้า แลบฟ้าอะไรมาปุ๊บหรือเราไปแตะมันดูดปุ๊บ ตัวส่วนของเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดนั่นเองก็คือลักษณะของไฟดูดไฟรั่วทั่วไปเหมือนเบรกเกอร์ AC ธรรมดาทั่วไปนั่นเองนะครับผมแต่การไฟฟ้าถ้าเกิดว่าเราจะไปขออนุญาตเนี่ยปัจจุบันนี้เราจะต้องติดเป็นลักษณะของ RCBO นะครับผมหรือว่าลักษณะของเบรกเกอร์กันดูดนั่นเองนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งคลิปที่ครูโจจะพูดถึงเรื่องส่วนของ การดูดของเบรกเกอร์นะครับที่เป็น RCD RCBO RCCB มันแตกต่างกันยังไงเนาะอันนั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผมอันนี้คือหน้าที่ของเบรกเกอร์ฝั่งของ AC นะครับผมและตรงส่วนของฝั่ง AC นอกจากจะมีเบรกเกอร์1อันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบรกเกอร์ธรรมดาหรือเบรกเกอร์ RCBO ก็ตามนะครับผมแต่ต้องเป็นชนิดของ AC นะครับผมซึ่งมันจะในระบุในตัวเบรกเกอร์เลยว่าเป็น AC หรือ DC นะครับอันนี้เราต้องห้ามเอามาใช้ปนกันเด็ดขาดนะครับผมเพราะมันจะมีผลกับการดับอาร์คกับการช็อตความไวในการจับการช็อตอย่างเงี้ยนะครับมันมีผลตรงนั้นเนาะโอเค นอกจากนั้นมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นลักษณะของ surge นะครับผมที่เราเรียกว่าอุปกรณ์กันฟ้าผ่านะครับหรือไฟกระชากเราเรียกว่า Surge Protection Device นะครับ SPD นะครับผมไอตัว SPD นะครับมันก็จะติดกับเบรกเกอร์อยู่คู่กันแบบนี้นะครับผมและก็จะขนานนะครับผมจะขนาน สายไฟที่มาจาก AC เนี่ยมาเข้าตัว SPD ด้วยนะครับผมหรือตัวกันฟ้าผ่าด้วยจากนั้นตัวกันฟ้าผ่าก็จะต่อลงหลักดินของเราไปดังนั้นเวลามีฟ้าแลบฟ้าร้องที่มาทาง AC นะครับผมมันก็จะผ่านตัวนี้ปุ๊บและไหลลงดินไปนะครับผมอันนี้คือการป้องกันตรงส่วนของ AC นะครับผมแล้วก็ไอตัวของ SPD เนี่ยมันก็มีแยกด้วยนะครับผมว่าเป็น DC กับเป็น AC ดังนั้นเราต้องใช้ถูกชนิดนะครับผมไม่งั้นเวลากระแสมันมาตามสายไฟนะครับไม่ว่าจะฝั่ง DC หรือ AC เนี่ยมันอาจจะไม่สามารถวิ่งลงดินแล้วก็ไม่สามารถปกป้องอุปกรณ์ของเราได้ดีนั่นเองนะครับผมด้วย SPD เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของที่มันจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับผมว่าเป็น LN เนาะ LN อันนี้เป็นของ DC นะครับผมLN แต่ถ้าเป็นของ AC มันก็จะเขียนว่าเป็น LN เราก็ต้องต่อให้ถูกและถ้าเราต่อระบบ SPD แล้วเนี่ยเราต้องมีระบบกราวของบ้านด้วยนะครับไม่งั้นเวลาฟ้าลงมาปุ๊บมันก็ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะจริงๆแล้วหลักการของมันคือให้มันมาหาตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะพามันลงดินไปทำให้อินเวอร์เตอร์ของเรารอดจากการฟ้าผ่าตรงส่วนของฝั่ง AC นั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้คือฝั่งของ AC ทีนี้ตรงส่วนของ AC เนี่ยเวลาที่เราคำนวณนะครับขนาดสายไฟเนี่ยง่ายๆเลยเราก็คำนวณตามกระแสอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้นั่นเองส่วนเราใช้อินเวอร์เตอร์ 3K นะครับเราก็ใช้วิธีการเอา 3K ก็คือ 3,000 นะครับหารด้วย 220 เนาะมันก็จะประมาณ 15-16 แอมป์กว่าๆนะครับผมทีนี้คูณด้วย 125% หรือคูณ 1.25 นะครับผมคูณเข้าไปมันก็จะประมาณสัก 17 แอมป์ดังนั้นเบรกเกอร์ที่เอามาใช้ร่วมกับ AC นะครับใช้ร่วมกับ โซล่ากับอินเวอร์เตอร์ 3K ก็ควรที่จะเป็นสัก 20 นะครับ 20 แอมป์นั่นเองนะครับผมส่วนแรงดันก็ประมาณสักก็แรงดันมาตรฐานเนาะ300 โวลต์ 400 โวลต์ก็มาตรฐานไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นระบบ 5K นะครับ 5K หรือ 5,000 นะครับ 5,000 เราก็เอา 5,000 ตั้งหารด้วย 220 นะครับผมก็จะได้ออกมาประมาณสัก 22-23 แอมป์แล้วคูณ factor มันด้วยสัก 1.25 นะครับผมคูณ 1.25 ไปก็ได้ประมาณ 28 แอมป์ดังนั้นเบรกเกอร์ที่ควรที่เอามาใช้กับในระบบของ 5K นะครับก็ควรที่จะเป็นนะครับผม 32 แอมป์ก็จะเหมาะสมมากกว่านะครับผมส่วนสายไฟเราก็จะต้องให้เกินขนาดของพิกัดเบรกเกอร์อยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือฝั่งของ AC ก็คำนวณไม่ได้ยากอะไรนะครับต่อไปนะครับต่อไปก็คือเป็นฝั่งของ DC DC ก็คือสาย PV ที่ลงมาจากหลังคานั่นเองนะครับผมของ PV นะครับผมก็จะคล้ายๆกับ AC แต่มันจะเพิ่มอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือฟิวส์นะครับผม fuse box หรือ fuse holder นั่นเองนะครับตัวฟิวส์นะครับผมมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นฟิวส์แบบ เป็นทรงกระบอกนะครับผมเวลามันขาดปุ๊บเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนแล้วก็ใส่เข้ามานะครับผมอันนี้คือเป็นลักษณะของ ฟิวส์ตรงส่วนของ DC นะครับจากนั้นก็จะมาเข้าส่วนของเบรกเกอร์นะครับผมเบรกเกอร์ DC นะครับเบรกเกอร์ DC ห้ามนะครับผมห้ามถ้าไม่จำเป็นเนาะห้ามเลยดีกว่าห้ามเอา AC มาใช้เพราะการ arc ของ AC กับการ arc ของ DC มันมีความแตกต่างกันนะครับผมแตกต่างกันอย่างไรก็คือการ arc ของ AC มันเวลามัน arc มันจะเป็นกระแสนะครับผมเป็นกระแสดังแป๊บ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 แต่เวลาการ arc ของ DC เวลามัน arc มันจะกระเปินเปลวไฟนะครับผมเปลวไฟเกิดความร้อนเป็นเปลวไฟอย่างเงี้ยครับดังนั้น ในลูกเบรกเกอร์นะครับผมมันก็จะมี arc chamber ที่มันมีความแตกต่างกันนะครับผม arc chamber คือว่าจุดดับ arc นั่นเองห้องดับ arc นะครับผมเวลามันเกิดการ arc มันก็กระแสไฟมันก็จะไหลเข้า arc chamber เนาะ arc chamber ก็จะเป็นการลดกำลังลดพลังงานของการ arc ลงนะครับทำให้เบรกเกอร์ของเรายังทนทานได้อยู่นะครับไม่งั้นเกิดการ arc ทีการ arc เกิดขึ้นที 2-3 พันองศาอย่างเงี้ยครับผมแล้ว เบรกเกอร์มันก็ทนไม่ได้มันก็ทุกครั้งที่ arc มันก็จะพังนะครับผมแต่ถ้าเรามี arc chamber มันก็จะลดความรุนแรงลงนั่นเองนะครับดังนั้น ไม่ควรนะครับไม่ควรไม่เลยดีกว่านะครับผมต้องไม่เอา AC กับ DC มาใส่เพื่อทดแทนกันนะครับไม่งั้นเนี่ยระบบของเราจะ อันตรายทันทีเลยนะครับผม จากเบเกอร์ DC นะครับเบเกอร์ DC เนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะซึ่งเดี๋ยวครูโจก็จะไปพูดเรื่องได้ลงรายละเอียดลึกอีกทีหนึ่งนะครับก็คือแรงดันของเบเกอร์ DC เนี่ยมันจะค่อนข้างสูงกว่านะครับถ้าเราดูตามฉลากที่อยู่ใน nameplate ตรงนี้นะครับมันจะบอกว่า ทนแรงดันได้500โวลต์ทนแรงดันได้800โวลต์หรือทนแรงดันได้1,000โวลต์อย่างเงี้ยครับผมดังนั้นเราก็เลือกให้เหมาะสมกับชุดที่เราจะไปติดตั้งว่าเราจะไปติดตั้งในชุดใหญ่ชุดเล็กยังไงนะครับนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะต้องเอาหัวเบเกอร์มาขนานเข้ากับ SPD ตัวนี้นะครับ SPD กันฟ้าผ่าตัวนี้นะครับผมซึ่งก็จะเป็นชุดของ SPD ของ DC เองนะครับผมซึ่งมันจะมีเขียน label ตรงนี้นะครับผมว่า DC บวก DC ลบหรือบวกกับลบเอาไว้ง่ายๆนะครับผมเราก็ต่อให้ถูกและนะครับผมและ ข้างล่างมันก็จะต่อลงกาวนะครับผมดังนั้นมันก็จะต่อลงกาวและไหลลงไปพื้นดินนะครับผม ทุกครั้งนะครับผมที่เราจะใช้ SPD นะครับไม่ว่าจะฝั่ง AC หรือฝั่ง DC นะครับผมเราจะต้องมีระบบกาวให้มันไปนะครับผมเหมือนสายล่อฟ้าครับเวลามันลงมาปุ๊บมันต้องมีที่ลงนะครับไม่ใช่ว่าถ้ามันไม่มีที่ลงเราติดไปแต่ไม่ได้ใส่สายดินอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะไม่มีที่ไปมันก็จะทำให้ตู้เราระเบิดตรงตู้นั่นนะครับแต่ว่าถ้ามันมีที่ไปมันก็จะไหลลงดินไปนะครับผมอันนี้คืออุปกรณ์มาตรฐานที่มันจะอยู่ใน Combiner Box นะครับเราเรียกว่าเป็น1ชุดนะครับผมก็คือ ฝั่ง AC 1 ชุดแล้วก็ฝั่ง DC 1 ชุดนะครับผมทีนี้อีกหน่อยถ้าเกิดว่าเรามี4มี2 string 3 string 4 string อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะพูดเรื่อง string อีกทีเนาะนะครับผม ตรงฝั่งของ AC มันอาจจะมีแค่ชุดเดียวนะครับผมเพราะมันไม่ได้แยกอะไรมันก็มีแค่สายไฟเข้าแต่ตรงฝั่งของ DC นะครับทุก1 string เนี่ยนะครับผมที่จะวิ่งเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับผมมันจะต้องมีชุดไอ้พวกเนี้ย1ชุดนะครับซึ่งประกอบไปด้วยตัวฟิวส์นะครับผมตัวเบเกอร์แล้วก็ตัว SPD ก็คือ3ส่วนเนี้ยก็คือว่าใน1 string นั่นเองดังนั้นถ้าเกิดว่าเราดีไซน์ การออกแบบของเรามี2 string ก็จะต้องมีไอ้พวกเนี้ย2ชุดนะครับผมถ้ามี4 string ก็มีไอ้พวกเนี้ย4ชุดนะครับผมแต่ AC ก็มีชุดเดียวนั่นเองนะครับผมอันนี้คือ เป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับผม ในระบบใหญ่ๆเขาถึงโอ้โหตู้อลังการงานสร้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำระบบเยอะๆสายไฟมันจะเยอะมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตู้ลักษณะสำเร็จเนี่ยมันยังไม่มีตู้ไหนที่ตอบโจทย์ที่ทำให้เราเข้าสายง่ายๆนะครับ service ง่ายๆอย่างเงี้ยดังนั้นมันเลยเป็นลักษณะของตู้ handmade นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานแค่ 1-2 string นะครับมันก็มีตู้สักประมาณ24ช่องนะครับผมก็สามารถใส่ได้2 string นะครับผมใส่เรียงกันเป็นตับเลยถ้าเป็นลักษณะของ1 string นะครับผมก็มีตู้14ช่องนะครับก็สามารถใส่ได้เป็นตู้เล็กๆได้นั่นเองแต่ระบบใหญ่นะครับมันไม่สามารถ ที่จะเป็นลักษณะตู้สำเร็จได้อยู่แล้วนะครับต้องเป็นลักษณะของ handmade เอานะครับผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะของ combiner box นะครับ combiner เนื่องจากไม่มีสคริปต์นะครับครูโจก็จะพูดไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นตรงส่วนของ combiner box สิ่งที่เราจะแตกย่อยออกจากตรงนี้นะครับผมก็จะมีเบรกเกอร์นะครับผมเบรกเกอร์รายละเอียดของเบรกเกอร์เวลาเราไปซื้อทั้ง DC และ AC เนี่ยเราจะดูลักษณะเบรกเกอร์ยังไงให้มันตรงกับความต้องการและมันไม่เป็นจุดอ่อนของระบบนะครับผม2นะครับผม SPD นะครับผม SPD ทำไมต้องมีนะครับควรจะดูอะไรบ้างและ ground ควรจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ 3 การต่อแบบ string เนี่ย string มันควรที่จะต่อยังไงอย่างไหนถึงเรียกว่า1 string อย่างไหนถึงเรียกว่าไม่ใช่ string นะครับผมอันนี้เราจะดูยังไงว่าเราจะแบ่งเป็นกี่ string นั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็คงเป็นการเกริ่นหัวไว้ง่ายๆก่อนอันนี้ต้องย้ำอีกทีว่ามันเป็นระบบป้องกันที่ควรจะมีนะครับควรจะต้องมีเลยไม่งั้นนะครับอินเวอร์เตอร์ของเรามีราคาแสนแพงนะครับเราไอ้พวกเนี้ยมาราคาหลัก 200-300 บาท 400-500 บาทนะครับไอ้พวกเนี้ยพังนะครับผมไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าอินเวอร์เตอร์เราพังเนี่ยอันเนี้ยเราจะเจ็บหนักแน่นอนนะครับโอเคมีอะไรสอบถามมีเบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ